นี่อยู่บน หาดนวลอยู่ บนเกาะล้านนะตรงนี้จะเป็นมุมที่ สวยนะฮะเป็นหาดที่มีร้านอาหาร อยู่ นะฮะกำลังจะคิดอยู่ว่าตรงนี้ควรจะเป็นจุดที่ทำเช็คอินได้หนึ่งเสนอไอเดียไปว่า เดี๋ยวเราจะเอาธงกัญชามาปักตรงนี้หนึ่งอันเพื่อให้เป็นจุดเช็คอิน เรือที่เข้ามาจุดตรงนี้ นะฮะจะมีธงกัญชาซึ่งพาเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนเห็นธงปั๊บเนี่ยก็จะเป็นจุดขายได้ว่าจุดนี้สามารถที่จะ หากัญชาได้นะครับ จุดเช็คอินตรงนี้เยอะพอสมควร คุยด้านหาดด้านนี้นะทุกคน ดีใจหมดเพราะว่าจะมีรายได้เพิ่มแล้วก็นักท่องเที่ยวฝั่งนี้ที่เข้ามาเนี่ยเริ่มมากขึ้นทุกวันนะ เดินเข้ามาก็จะเป็นจุดนี้เลย จอดรถแล้วต้องเดินเข้ามาจะเห็นต้นไม้ต้นนี้ต้นแรกเช็คอิน หันไปข้างหลัง ก็จะเห็นเรือ ที่เป็นเรือเขาเอามาทิ้งทำปะการังไว้เป็นจุดเช็คอินเหมือนกัน ด้านนี้จะเป็นวิวพัทยา ด้านนี้จะเป็นผาหิน
แม้ไรชู อยู่ข้างกายพี่ไม่ตายเพราะกันอยู่ เรารันจวนกว่ายอดพระทู พันหมื่นแสน แม้ไรนางอยู่ข้างใจ